นะครับเห็นทางด้านขวามือของทุกท่านนะครับคือหินเรียงใช้เวลาในการเรียงนะครับประมาณ 1-2 ปีครับส่วนหินทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะครับคือหินทิ้งครับเพื่อป้องกันในการกัดเซาะของคลื่นน้ำนะครับ ต้นทางน้ำนะครับมาจากจังหวัดเลยอำเภอด่านซ้ายครับระยะความยาวของลำน้ำนะครับมาถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ของเรานะครับประมาณ318กิโลเมตรครับแม่น้ำนะครับจะไหลผ่านจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดลพบุรีและจังหวัดสระบุรีนะครับและแม่น้ำนะครับจะไปบรรจบกันที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับรวมเป็นระยะทางทั้งหมดนะครับ513กิโลเมตรครับ ส่วนเสาสีดำสลับกับสีขาวนะครับทั้งสองข้างทางของทุกท่านนะครับคือเสาหลักข้างทางของตัวเขื่อนมีระยะห่างกันประมาณ 2.50 เมตรต่อ1เสาครับ ความยาวของสันเขื่อนนะครับ 4,860 เมตรครับความสูงของสันเขื่อนนะครับประมาณ 30 เมตรครับพื้นที่ของตัวเขื่อนนะครับ 114,000 ไร่ครับ
ไลฟ์สดเหรอห้องเพลง
วังนารายณ์คู่บ้านศาลพระการคู่เมืองปางสามยอดลือเรื่องเมืองแห่งดินสอพองเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกิดต้องแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ครับนี่นะครับคือคำขวัญของจังหวัดลพบุรีครับ ในจังหวัดลพบุรีนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 11 อำเภอครับอำเภอเมืองอำเภอท่าวุ้งอำเภอบ้านหมี่อำเภอโคกสำโรงอำเภอโคกเจริญอำเภอสระโบสถ์อำเภอหนองม่วงอำเภอชัยบาดาลอำเภอลำสนธิอำเภอท่าหลวงและอำเภอพัฒนานิคมนะครับ ส่วนแท้งน้ำสีขาว2แท้งนะครับทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะครับคือโรงสูบน้ำครับด้านหลังของโรงสูบน้ำนะครับก็จะเป็นเขาพระครับส่วนทางด้านหลังเขาพระนะครับก็จะเป็นรางรถไฟครับหรือที่เขาเรียกกันอีกอย่างว่ารถไฟลอยน้ำนะครับรางของรถไฟลอยน้ำนะครับจะอยู่ทางหลังเขาพระนะครับทุกท่านไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ ประโยชน์ของการสร้างเขื่อนนะครับ 1. เพื่อการเกษตร 2. เพื่ออุปโภคและบริโภค 3. เพื่อเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาที่ดีแก่ปลาน้ำจืด 4. เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยว 5. เพื่อป้องกันอุทกภัยในเขตพื้นที่จังหวัดลพบุรี และจังหวัดสระบุรีครับ ส่วนทางด้านขวามือของทุกท่านนะครับคือ โรงไฟฟ้าพลังน้ำครับ ซึ่งโรงไฟฟ้าพลังน้ำแห่งนี้นะครับ ใช้น้ำผลิตกระแสไฟฟ้าครับ และสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้สูงสุดนะครับ 6.7 เมกะวัตต์ครับ ถัดลงมาจากโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำนะครับ คืออาคารท่อระบายน้ำลงลำน้ำเดิมครับ ซึ่งสามารถระบายน้ำได้สูงสุดนะครับ 80 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
ที่นี่เขื่อนป่าสัก จังหวัดลพบุรี เป็นเขตติดต่อกับอะไรนะ เขตติดต่อกับสระแก้ว ค่ะ ตรงกลางน้ำจะมีเรือ มองไม่เห็น ไกลมาก มองเห็นไม่ชัด อันนี้จะเป็นเลขอะไร เลข 9 อันนี้เลข9ไหม ขายขนมแกง ข้างล่างมันมีบ่อ เรานั่งรถอันนี้มานะ จากฝั่งนู้นอ่ะเนี่ย จากฝั่งนู้นมาอีกฝั่ง คนละ30 บาท เด็ก 10 บาท จำไม่ได้แต่ผู้ใหญ่คนละ3ท่านละ3 ไม่เอา เผ็ดเยอะไม่เอา น้องโฟ เต็มเต็มเลยแป๊บเดียว
ไปจมูกหน่อย
300 ใช่ใช่